นี่นะครับผมมาสองตัวนะครับมาตัวนี่มาเจอกันครับ มันจะทำอะไรนะครับ มันเจอกันแล้ว นี่ครับผม สวัสดีครับสำบายดีพี่น้องสองฝั่งไทยลาวเด้อตอนนี้ต้อมกับพาทุกคนมาชมบรรยากาศที่สวนลุมพินีนะครับผมนะนี่ครับ ตอนเย็นๆนะครับนะ เวลาสี่โมงนะครับผม นี่ครับ
Du har lidt andet snak med dem, ikke?
Jo. Har du det ikke?
บรรยากาศที่สวนลุมนะครับผม นี่ วันนี้นักท่องเที่ยวก็มากันเยอะนะครับช่วงนี้นะครับผมนะเพราะว่าอีก พรุ่งนี้นะครับผมนะก็จะเป็นงานเข้าลาวนะครับผม นี่ครับ ชาวต่างชาติก็พากันมาเดินชิลๆกันนะครับผมนะมาเที่ยวกันนะครับ มารับอากาศบริสุทธิ์นะครับผม นี่ครับร้านนั้นโอ้โห นอนอาบแดด <laughs> ทางนั้นนอนนอนอาบแดดครับผม โอ้โห ทุกคน ชิลมาก
Men dejligt endelig lige sådan med de her oaser, synes jeg i forhold til, at der er så meget trafik ellers, ikke? Og det går på sådan en ordentlig stor park.
นี่ครับฝรั่งมาเดินเต็มเลยครับผมนะช่วงนี้
Jeg synes det der, nej, men jeg synes netop det der med
ช่วงสิ้นปีอีกวันหนึ่ง วันนี้ก็วันที่สามสิบนะครับผมนะ วันจันทร์นะครับผม
Jeg sagde, jeg stadig godt kan køre bil.
นี่อีกวันหนึ่งก็สิ้นปีแล้วนะครับผม
Så mange har brug for.
นี่ครับ เยอะอยู่นะครับผม นี่ครับ แต่ละจุดเขาก็จะมีถังขยะแบบนี้นะครับผมนะ เพื่อให้นักท่องเที่ยวได้ทิ้งขยะกันนะครับผม นี่ครับ ลานหน้าเราก็จะเป็นสะพาน ที่จะสามารถดูน้องตัวเงินตัวทองได้นะครับ เพราะว่าอยู่ตรงนี้มันก็เยอะเหมือนกันนะครับผมนะ ตรงมุมนี้นะครับ ครับ แต่ว่า บางคนเขาก็จะมาดูปลากันนะครับผมมา เพราะว่าปลาตัวใหญ่มากนะครับ เขาดูอะไรกันครับผม ดู ปลาฝานะครับผม ใช่ไหมครับ ครับ บ้านต้อมเรียกปลาฝา โอ้โหทุกคน นี่ครับผม <laughs> ความชิลของนักท่องเที่ยวนะครับผมนะมา เดินกันนะครับ เดินออกกำลังกายด้วยนะครับผมนะ ได้ดูแบบว่าสิ่งที่บ้านตัวเองไม่มีก็ ก็คุ้มแล้วนะครับผม นี่ครับ ตรงนี้ก็จะมีเลนจักรยานด้วยนะครับผมนะ ครับ ร้านนี้ก็จะมีอ่า ของเล่นสำหรับเด็กๆนะครับผมนะ ใครที่พาลูกเข้ามาในสวนนะครับ นี่มาเล่นตรงจุดนี้ได้นะครับผม ก็จะมี เจ้าหน้าที่นะครับผมคอยดูแลอยู่นะครับ นี่ครับฝั่งนี้นะครับ มานอนชิวๆกันนะครับผมนี่ แบบนี้นี่สาวฝรั่งก็จะชอบมากนะครับผมนะ แบบว่านอนอาบแดดนะครับผมนะ รับอากาศบริสุทธิ์กันนะครับผม นี่ครับ ชิลไหมครับผม นี่ครับ โอ้โห เดินกันเป็นกลุ่มเลยครับผม เดินกันมาเป็นกลุ่มเลยนะครับ
And um, also first night was
นะครับ ตรงนี้เขาก็จะมี ห้องน้ำนะครับผมนะ ห้องน้ำเคลื่อนที่นะครับ แต่ว่าอันเก่านี้เขาน่าจะ ปรับปรุงนะครับ เขาก็เลยเอาตัวนี้มาแทนก่อนนะครับผมนะ นี่ครับผม นี่นักท่องเที่ยว มีแต่ชาวฝรั่งนะครับผมนะ ตามที่ต้อมสังเกตดูนะครับนี่ครับผม นี่นอนแบบนี้ก็เป็นชาวฝรั่งนะครับผม นี่ครับทางเดินก็กว้างนะครับผมนะกว้างมาก นี่แดดก็ไม่แรงแล้วนะครับผม ช่วงเวลาสี่โมงนะครับ นี่ครับผมแต่ละจุด ก็จะมีถังขยะนะครับผมให้เราได้ทิ้ง ขยะกันนะครับนี่ สวน ก็ก็จะทำให้สวนลดปริมาณขยะ ไปนะครับปกติก็ไม่มีใครทิ้งนะครับผมมีแต่ว่าจะดื่มนะครับดื่มแบบว่าเป็นขวดน้ำเป็นถุง อะไรสักอย่างพวก ถุง ลูกชิ้นพวกนี้นะครับผมนะ ที่เขาจะชอบดื่มกันนะครับ นี่ครับ อันนี้นี่จะเป็น ลาดยางมะตอยนะครับผมนะหนาอยู่นะครับผม ความหนาของถนน อันนี้คือถนนในสวนนะครับผม อันนี้เป็นถนนในสวนนะไม่ใช่ ทางหลวงนะครับ <laughs> นี่ขีดเส้นจราจรอย่างชัดเจนนะครับ เลนนี้ก็จะเป็นเลนของ คนที่ชอบปั่นจักรยานนะครับผม เลนนี้นะครับ นี่ครับผมแต่ละจุดก็จะมีนี่ครับ ถังขยะนะครับผมนะ ก็จะทิ้งช่วงว่างกันก็ไม่ไกลสักเท่าไหร่นะครับผม สำหรับถังขยะนะครับ นี่ด้านหน้าเนาะ กะเป็นว่าคลิปนี้ต้อมกับพาทุกคนมาเดินเล่นสวนลุมพินีนะครับผมนะ ก่อนวันเขาลาวนะครับสำหรับคลิปนี้ต้อมก็ขอจบคลิปไปเพียงเท่านี้เด้อสวัสดีครับ